บักหล้าบ่ค่อยกินข้าวปุ้น สิกินแต่อุด้งกับยากิโซบะ
อืม
แนวเพิ่นแต่ว่าอันนี้ข้าวปุ้นนี่คนไทยก็มักเดะบัดนี้ มันมีแต่ข้าวปุ้นน่ะเนาะ
แม่น
ไปแล้วไปเล่นแล้ว
แฟนพี่มันก็มักกินอยู่เดะแต่ว่า หน้าร้อน
อ๋อ
โซเมงกินแต่หน้าร้อน
อืม คนญี่ปุ่นเป็นตั่ว
อืม
อืม เพราะว่าเขากินเย็นเดะ
อืม
เขาบ่ได้กินร้อน
แม่น
หน้าหนาวเขาสิกินแต่ราเมงกัน
อืม
ราเมงกับ อั่น อุด้ง อั่น โซบะนั่นเด้
อืม
มีแต่คนไทยนี่ล่ะกินโซเมง
<chuckles>
<chuckles>
เรากินกับน้ำยาเนาะกินกับตำส้ม
อืม ตำแบบบ่ได้ชิมเดะยาย ชิมเอาเลย
อืม <chuckles> แซ่บ ฝีมืออีหลี
ข้อยคิดว่ามันกินกับข้าวปุ้นก็น่าสิพอดีเพราะว่า อั่น อีปูดองมันเริ่มเค็มแล้วแหม มันโดนแล้ว มันเริ่มเค็มแล้ว
กินดึก <clears throat> กินดึกตอนบักพริก
ฮะ
<chuckles> กินถึกตอนบักพริก
เผ็ดบักพริกข้อยเผ็ดเผ็ด
เผ็ดคัก
อืมบักพริกแห้งแฮ่งเผ็ดคักเผ็ดคักอีหลีเลยยายเอาปั่นแล้วบะอื้อเผ็ดคัก
อือเว้าก็เว้าก็สิหมดอีกแล้วล่ะนะ ปั่นไอ้ ไว้น้อยๆส่ำนั้น
อืม
ใส่ลาบ โอ๊ยเผ็ด ร้อนท้องบัดนี้
อืมกินถึงบักพริกอะ
กินถึกบักพริก
ขนาดใส่น้อยน้อยหนึ่งเดะเนี่ยใส่สองสามตอนแต่ว่าเออใส่สองสามอันแต่ว่ามันแฮ่งเผ็ดแรง
อืม
บักพริกน้อยบักเออมันก็บ่น้อยนะเนาะมันแฮ่งเผ็ด
<clears throat>
แทบจะบ่มีสีบักพริกเนาะ
แม่น
อืม
มีแต่
ว่าใส่น้อยแล้วแต่ว่ามันแฮ่งเผ็ดบักพริกมันเผ็ด
พริกมันเผ็ด เผ็ดดีเลย
อืมเผ็ดอีหลีคัก บ่เผ็ดเลยก็บ่แซ่บเนาะ
อืม
มันมีรสชาติ ให้มันซูซ่าจักหน่อย
เอามื้ออื่นก็บ่ว่างอีกแล้ว
มาฮอดดึกเนาะ
ไปเลาะไสบุบัดนี้มื้ออื่น
อืม
ตกไสอีกบุ
<chuckles>
<chuckles>
โอ๊ยเลามาเลาก็บ่พักเลาผ่อนเลยเนาะ
บ่บ่บ่
คน
บ่มีคำว่าพัก เสียดาย ทุกคนก็ว่าวันหยุดสิพักผ่อนแม่นบ่
อือ
อันนี้ผัดว่าเสียดาย
อืม
เสียดายวันหยุดตั้งเทื่อกูต้องไปจั่งซี้น่ะ เออ
ต้องใส่ให้คุ้มประมาณนี้อุตส่าห์หยุดจั่งซี้นะ <chuckles> คิดบ่คือกัน
อืม แม่น
ของข้อยนี่นอนเอาแรงอย่างเดียว อย่างน้อยน้อยก็วันเสาร์จั่งซี้นะ
อืม
วันอาทิตย์ก็ค่อยไปจั่งซี้แหม
อืม
อย่างน้อยน้อยก็ให้นอนตื่นก่อนจั่งซี้แหม
ดีนะ นั่นน่ะดี
ทางนี้ก็ เออ เอาที่สบายใจเลย พาออกยามใดก็ได้หมดล่ะ
อันนี้มันส่องอยู่นั่นแหละ ยามใดมึงสิลุก ว่ามึงสิแต่งตัวแล้ว เราก็เลยว่ามึงสิไปไสวันหยุดมึงคือบ่หยุด เสียดายเวลา ถ้าสิหยุด
<chuckles> พาออกเลยติ
ถ้าสิหยุด ถ้ามื้อหยุดสิอยู่บ้านสิหยุดเฮ็ดหยังมันว่า เฮ็ดงานสิบ่ดีติ
คนอยาก คนมักไปเนาะ
อืม
บ่เบิ่งติเดี๋ยวนี้หึ บ่ค่อย บ่ติดดอก บ่ติดการ์ตูนตั่ว เอ้า มีแนวเล่นแล้วเล่น เล่น เล่นลงไป อืม <chuckles> จั่งซั้นล่ะ
<chuckles>
เอาที่สบายใจ
อืม เอาที่สบายใจเลยลูก ปล่อยให้เล่น <chuckles>
มักคักอีหลีเดะกระดาษทิชชู่เด็กน้อยกับแป้ง
อืม แป้ง แม่น
อยู่ได้เบิดมื้อคันมีป๋องแป้งให้
แม่น
กับทิชชู่ อีหลี
<chuckles>
แต่คันมีอันนี้ให้อยู่บ่ได้เบิดมื้อดอก เบื่อ
เดี๋ยวเบื่อติ
เลาเบิ่งหน่อยหนึ่งเลาก็หนี
อืม
เลาบ่ติด
เด็กน้อยบางคนติดติด
อืม หือ หือ หือ
เฮ้ย
<chuckles>
เฮ้ย